สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราได้เห็นได้ฟังได้ลิ้มรสสูดดมสัมผัสถูกต้องนั้นขึ้นอยู่กับจิต หาดำรงอยู่อย่างอิสระไม่ ถ้าปราศจากผู้รับรู้หรือผู้รู้เสียแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านั้นหามีไม่ เป็นการแน่นอนว่าสิ่งที่ถูกรู้นั้นความรู้เป็นผู้กำหนด และมีความสัมพันธ์กับความรู้อย่างแยกกันไม่ออก จิตตนิยมถือว่า นอกจากจิตแล้วไม่มีอะไรจริงแท้ สภาพภายนอกทั้งปวงเกี่ยวเนื่องอยู่กับจิตหรือความคิดทั้งสิ้น ไม่มีวัตถุภายนอกใดๆเลยที่ดำรงอยู่ในฐานะเป็นสิ่งแท้จริง สิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเป็นความคิด ความคิดนั่นเองสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา อย่างไรก็ตามมุบบาทในฐานะมัชฌิมาปฏิปทา เพื่อให้เรื่องดังกล่าวข้างบนนี้แจ่มแจ้ง เห็นควรอ้างพระสูตรบางสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือมัชเชนะธรรมเทศนา คือเข้ากลางระหว่างทิฏฐิเอียงสุดไปข้างใดข้างหนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระกัจจานะทูลถาม ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐินั้นอย่างไรเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ กัจจานะพระศาสดาตรัสตอบ ชาวโลกส่วนมากอาศัยภาวะสองอย่างแสดงทิฏฐิของตน คืออัตถิตาคือความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่จริง และนัตถิตาคือความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่จริง ดูก่อนกัจจานะ เมื่อเห็นโลกสมุทัยด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริง นัตถิตาในโลกก็ไม่มี เมื่อเห็นโลกนิโรธด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงอัตถิตาก็ไม่มี ดูก่อนกัจจานะ ชาวโลกส่วนใหญ่มากไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นในอุบายและถูกคล้องไว้ด้วยหลักการ ส่วนอริยสาวกย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นในอุบายความปักใจหลักการและอนุสัยว่าตัวตนของเรา ย่อมไม่เคลือบแคลงสงสัยในเรื่องทุกข์เท่านั้นย่อมเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นย่อมดับไป อริยสาวกย่อมมีญาณในเรื่องนี้โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่น เพียงเท่านี้แหละกัจจานะชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนกัจจานะ ความยึดมั่นว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่เป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง ความยึดมั่นว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่เป็นส่วนสุดข้างหนึ่ง ตถาคตแสดงธรรมเป็นท่ามกลาง ไม่เข้าไปอิงอาศัยส่วนสุดทั้งสองนั้นว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ รวมความว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือมัชเชนะธรรมเทศนา ไม่ข้องแวะด้วยอันตะคาหิกะทิฏฐิใดๆ องนั้นว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะอวิชชาดับสังขารจึงดับ รวมความว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทในฐานะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือมัชเชนะธรรมเทศนา ไม่ข้องแวะด้วยอันตะคาหิกะทิฏฐิใดๆ บทที่สิบเอ็ด ศึกษาเปรียบเทียบปฏิจจสมุปบาทในฐานะพุทธปรัชญาเถรวาทกับลัทธิปรัชญาบางสาย ในข้อนี้ ขอนำลัทธิปรัชญาบางสายมาเปรียบเทียบ ความจริงก็ได้พูดมาบ้างแล้วในหัวข้อที่แล้วแต่ไม่ชัดนัก จึงแยกหัวข้อมากล่าวไว้ในที่นี้ต่างหากเพื่อให้ความชัดเจนขึ้น ลัทธิปรัชญาแต่ละลัทธินั้นมีขอบเขตกว้างขวางและสาขาไพศาล จึงยากที่จะประมวลมากล่าวให้สิ้นกระแสความได้ จะขอนำมากล่าวแต่พอได้ความเฉพาะส่วนที่มีเนื้อหาอันเป็นส่วนสุดไปข้างใดข้างหนึ่ง คืออันโตหรือ extreme ที่พระพุทธเจ้าท่านไม่เข้าไปข้องแวะ แล้วทรงแสดงธรรมโดยท่ามกลางหรือมัชเชนะธรรมเทศนา หนึ่ง สัจนิยม Realism สัจนิยมมีความเห็นและความเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏอยู่ภายนอก เท่าที่เราได้เห็นได้ยินได้ลิ้มรสได้ถูกต้องนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและมีอยู่อย่างนั้นจริงๆมันเป็นตัวของมันเองอย่างเต็มที่ สอง จิตนิยมหรือมโนภาพนิยม Idealism ปรัชญาสายนี้มีความเห็นและเชื่อว่า สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราได้เห็นได้ฟังได้ลิ้มรสสูดดมสัมผัสถูกต้องนั้นขึ้นอยู่กับจิต หาดำรงอยู่อย่างอิสระไม่ ถ้าปราศจากผู้รับรู้หรือผู้รู้เสียแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านั้นหามีไม่ เป็นการแน่นอนว่าสิ่งที่ถูกรู้นั้นความรู้เป็นผู้กำหนด และมีความสัมพันธ์กับความรู้อย่างแยกกันไม่ออก จิตนิยมถือว่า นอกจากจิตแล้วไม่มีอะไรจริงแท้ สภาพภายนอกทั้งปวงเกี่ยวเนื่องอยู่กับจิตหรือความคิดทั้งสิ้น ไม่มีวัตถุภายนอกใดๆเลยที่ดำรงอยู่ในฐานะเป็นสิ่งแท้จริง สิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเป็นความคิด ความคิดนั่นเองสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา อย่างไรก็ตาม ขอสรุปไว้ในที่นี้